อยู่ในทุ่งเก๊กฮวยที่เชียงใหม่ค่ะ หอมมาก กลิ่นหอมจากเก๊กฮวยเหลืองเก๊กฮวยขาวหอมฟุ้งชื่นใจไปทั่วบริเวณ เขาบอกว่าเก๊กฮวยที่นี่มีเฉพาะช่วงเดือน ตุลาคมถึงพฤศจิกายนเท่านั้นค่ะ มาหลังจากนี้ไม่มีละ ทำยังไงนะเราจะสามารถเก็บกลิ่นหอมชื่นใจนี้ไว้ชงดื่มกับน้ำร้อนได้ตลอดทั้งปี ต้องหาวิธีละ
เราได้เรียนรู้มาจากกิจกรรมการแยกสารด้วยวิธีโครมาโตกราฟีแบบกระดาษ ว่าสารที่ต้องการแยกกับสารเจือปนต้องละลายได้แตกต่างกันในตัวทำละลาย สมบัติเรื่องการละลายจะสามารถนำไปใช้ในการแยกสารออกจากส่วนต่างๆของพืชได้หรือไม่ เราได้เรียนรู้มาจากกิจกรรมการแยกสารด้วยวิธีโครมาโทกราฟีแบบกระดาษ ว่าโครมาโทกราฟีแบบกระดาษใช้แยกสารที่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วบนกระดาษที่แตกต่างกัน เพราะสารที่ต้องการแยกกับสารเจือปนละลายได้แตกต่างกันในตัวทำละลาย นักเรียนคิดว่าเราสามารถนำสมบัติเรื่องการละลายไปใช้ในการแยกสารออกจากส่วนต่างๆของพืชได้ไหมคะ ถ้าเราจะแยกสารออกมาจากส่วนของพืช โดยใช้สมบัติการละลายของสาร จะทำได้ไหม จะใช้ส่วนไหนของพืชมาแยกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสารนั้นอยู่ในส่วนไหนของพืช จะอยู่ในใบในดอกในก้านเราก็เลือกหยิบมา แต่ทำอย่างไรจึงจะแยกออกมาได้ นำไปทุบ ไปหั่น เวลาเราหั่นส่วนของพืช หรือฉีกใบของพืชออกมาเนี่ย เราเด็ดก้าน หรือบดหั่นส่วนของพืช บางทีเราก็ได้กลิ่นใช่ไหมคะ บางครั้งก็สังเกตเห็นสีของพืชนั้นเนี่ยติดอยู่ที่ภาชนะด้วย แสดงว่าถ้าเราทำให้ส่วนของพืชขาดโดยการบดการหั่น ทำให้มีขนาดเล็กลง แล้วใช้ตัวทำละลายที่เหมาะสม สีหรือกลิ่นของพืชนั้นก็จะแยกออกมาได้ เราจะใช้ตัวทำละลายอะไรดีล่ะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราใช้สารใดเป็นตัวทำละลายบ้าง ใช้น้ำใช่ไหมคะ เช่นน้ำหวาน น้ำเชื่อม น้ำเกลือที่นักเรียนใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็มีน้ำเป็นตัวทำละลาย นอกจากน้ำแล้วมีตัวทำละลายอะไรอีกบ้าง นักเรียนรู้จักน้ำมันพืช เอทานอล เมทานอลมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูจะเลือกตัวทำละลายสัก2ชนิด เลือกน้ำและเอทานอลก็แล้วกัน เลือก2ชนิดนี้มาละลายสารที่อยู่ในพืชที่เราจะใช้กันในวันนี้
ตอน แยกสารโดยวิธีการสกัดด้วยตัวทำละลายได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม สังเกตลักษณะของพืชและเลือกส่วนที่ต้องการสกัดสีด้วยตัวทำละลาย เช่น ใบผักบุ้งจีน ตัดใบผักบุ้งจีนจำนวน2ใบให้เป็นชิ้นเล็กขนาดเท่าๆกัน ใส่ลงในหลอดทดลองขนาดใหญ่หลอดที่1และทำซ้ำสำหรับใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่หลอดที่2สกัดสารออกจากใบผักบุ้งจีนด้วยน้ำ สกัดสารออกจากใบผักบุ้งจีนด้วยสารละลายเอทานอล เติมน้ำปริมาตร 5 ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในหลอดทดลองที่1จากนั้นปิดด้วยจุกยางแล้วเขย่าเป็นเวลา2 นาที เติมสารละลายเอทานอลลงในหลอดทดลองที่ 2 ปริมาตร 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นปิดด้วยจุกยางแล้วเขย่าเป็นเวลา 2 นาที แยกส่วนที่เป็นของเหลวโดยใช้หลอดหยดดูดของเหลวออกจากสารผสมในหลอดทดลองขนาดใหญ่หลอดที่ 1 แล้วนำมาใส่ในหลอดทดลองขนาดเล็ก สังเกตและบันทึกผล แยกส่วนที่เป็นของเหลว โดยใช้หลอดหยดดูดของเหลวออกจากสารผสมในหลอดทดลองขนาดใหญ่หลอดที่ 2 แล้วนำมาใส่ในหลอดทดลองขนาดเล็ก สังเกตและบันทึกผล เปรียบเทียบของเหลวหลังการเติมส่วนของพืชจากหลอดที่ใช้น้ำเป็นตัวทำละลายกับใช้สารละลายเอทานอลเป็นตัวทำละลาย
นักเรียนคะสารสีที่เป็นองค์ประกอบของใบไม้มีหลายชนิดนะคะ เช่นสารสีเขียว สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีน้ำตาล ถ้าเราต้องการสกัดสารสีเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ เช่นนำมาทำสีย้อม นำมาทำสีผสมอาหาร เราอาจจะต้องใช้ตัวทำละลาย เช่นน้ำหรือสารละลายเอทานอล ละลายสารที่ต้องการออกจากใบไม้นะคะ สีของตัวทำละลายก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม ขึ้นอยู่กับชนิดและปริมาณของสารที่สกัดได้ วิธีแยกสารโดยใช้ตัวทำละลายสกัดสารที่ต้องการ อย่างที่นักเรียนทำไปเมื่อสักครู่ เรียกว่าการสกัดด้วยตัวทำละลายค่ะ สารที่ได้จากการสกัดด้วยวิธีนี้จะผสมอยู่กับตัวทำละลาย เราต้องหาวิธีการแยกตัวทำละลายด้วยวิธีต่างๆนะคะ เช่นนำมาระเหยแห้ง เราถึงจะได้สารที่เราต้องการ มาช่วยครูคิดนะคะ การแยกสารโดยการสกัดด้วยตัวทำละลายเหมาะกับการแยกสารที่มีสมบัติอย่างไร นักเรียนคงตอบได้ว่าการแยกสารโดยการสกัดด้วยตัวทำละลายเหมาะกับการแยกสารที่สามารถละลายได้ดีในตัวทำละลายที่เราเลือกใช้ น้ำเกลือที่ตักมานี้ก็คือสารละลายเกลือจากชั้นใต้ดินนั่นเอง เกลือถูกสกัดออกจากดินด้วยตัวทำละลายที่ดีก็คือน้ำที่อยู่ใต้ดินนี้นะคะโดยกระบวนการทางธรรมชาติ ทำให้มีน้ำเกลืออยู่ใต้ดิน ถ้าเราต้องการใช้ประโยชน์จากเกลือเราก็ต้องหาวิธีการแยกตัวทำละลายออก
การสกัดสารด้วยตัวทำละลาย เราต้องเลือกตัวทำละลายที่เหมาะสมกับสารที่ต้องการสกัด โดยตัวทำละลายนั้นต้องละลายสารที่ต้องการได้มาก แต่ละลายสารที่ไม่ต้องการได้น้อย ไม่ทำให้สารที่ต้องการเปลี่ยนไปเป็นสารใหม่ และสามารถแยกสารสกัดออกจากสารละลายได้ง่าย เช่นการสกัดน้ำมันจากพืช เช่นงา ถั่วเหลือง เมล็ดทานตะวัน รำข้าว น้ำมันรำข้าวเป็นของเหลวใสสีเหลือง ไม่ละลายในน้ำ ละลายในเอทานอลได้เล็กน้อย แต่ละลายในเฮกเซนได้มาก การสกัดน้ำมันรำข้าวเขาจึงใช้เฮกเซนเป็นตัวทำละลาย โดยในขั้นตอนสุดท้ายจะกำจัดเฮกเซนออกให้เหลือในปริมาณที่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO กำหนดว่าปลอดภัย
การละลายสารที่ต้องการสกัด บางครั้งเราต้องให้ความร้อนด้วยนะคะเพื่อให้สกัดสารที่ต้องการได้ดีขึ้น เนื่องจากสารส่วนใหญ่มีสภาพละลายได้มากขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น เช่นการชงชาชงกาแฟ ชงน้ำเก๊กฮวย เหล่านี้ก็คือการสกัดสีและกลิ่นจากใบชาจากเมล็ดกาแฟ หรือจากดอกเก๊กฮวยโดยใช้น้ำร้อนเป็นตัวทำละลายนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราให้ความร้อนมากเกินไป สารบางชนิด เช่นวิตามินอาจสลายตัว หรือตัวทำละลายบางชนิดเช่นสารละลายเอทานอลอาจจะติดไฟได้การสกัดด้วยตัวทำละลายที่ใช้ความร้อนร่วมด้วยจึงต้องควบคุมปริมาณความร้อนให้เหมาะสม
นักเรียนคะ วันนี้
นักเรียนจะเห็นว่าการแยกสารผสมเพื่อให้ได้สารบริสุทธิ์หรือให้มีสารเจือปนน้อยลงทำได้หลายวิธีนะคะ ซึ่งแต่ละวิธีมีความเหมาะสมสำหรับการแยกสารผสมที่มีสมบัติต่างกัน การระเหยแห้งและการตกผลึก ใช้แยกสารละลายที่เป็นของเหลวและมีตัวละลายเป็นของแข็ง การกลั่นอย่างง่ายใช้แยกสารละลายที่เป็นของเหลว ซึ่งมีตัวทำละลายและตัวละลายที่มีจุดเดือดต่างกันมาก โครมาโทกราฟีแบบกระดาษ ใช้แยกสารที่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วบนกระดาษที่แตกต่างกัน เหมาะสำหรับแยกสารที่มีปริมาณน้อยๆ ส่วนการสกัดด้วยตัวทำละลาย ใช้แยกสารที่ละลายในตัวทำละลายชนิดต่างๆ ซึ่งจะได้สารสกัดที่แตกต่างกันค่ะ